สวัสดีครับพี่โก้มีข่าวดีมาบอกครับรู้ยังครับผมตอนนี้พี่โก้โปรประกันชีวิตครับเจ้าของเพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับเพจแรกและเพจเดียวครับที่ให้ข้อมูลความรู้เรื่องการเงินภาษีโดยเฉพาะประกันชีวิตและขายประกันชีวิตออนไลน์แบบถูกต้องชัดเจนที่สุดในประเทศไทยครับและเป็นที่แรกในโลกครับที่ใช้ระบบโดยชัดครับตอนนี้เราสามารถพบกันได้ทุกวันแล้วนะครับเริ่มแต่วันจันทร์ครับผม เวลา 15:40 น.ครับผมพบกันครับเราพูดคุยในส่วนของการรับสมัครฝ่ายขายครับผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผมต่อเนื่องวันอังคารครับ 10:50 ครับผมพบกันครับด้วยแบบประกันตลอดชีพและสัญญาเพิ่มเติมต่างๆของซัมซุงครับผมและวันพุธครับ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปครับผม พบกับแบบประกันเพื่อการวางแผนเกษียณและวางแผนภาษีครับผมวันพฤหัสครับ 15:40 น.เป็นต้นไปครับผมพบกับแบบประกันเพื่อการออมครับการตีผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดครับและวันศุกร์ครับ 18:10 น.เป็นต้นไปครับพบกับโลมิตแบบประกันของซัมซุงครับ แน่นอนครับวันเสาร์ครับ2ช่วงเวลาครับ9โมงและ2ทุ่มนิดครับผมพบกับ Everything Jingle Bell ครับกับพรรณธรพันธังครับ แน่นอนครับวันอาทิตย์ก็ยังพบกัน2ช่วงเวลาเช่นกันครับผมบ่ายโมงนิดครับกับ6โมงนิดๆครับผมแน่นอนครับวัตถุประสงค์ของการ จัดตั้งเพจและกลุ่มต่างๆเพื่อถ่ายทอดความรู้ครับลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำครับและวางแผนการเงินรากหญ้าในครัวเรือนครับผมเพราะทุกคนจำเป็นต้องมีครับแน่นอนครับ รับไมโครเวฟทุกแอปพลิเคชันครับผมที่แชร์และแบ่งปันครับ พบกันทุกวันครับที่นี่ครับที่เพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมที่นี่ มีความรู้และ เรื่องราวดีๆให้คุณ ได้พัฒนาตัวเองครับผม พรรณธรพันธังเช่นเคยครับ